อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ใน map Stand Upright นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Crazy Demon นะครับ เราจะมาทำเจ้านี่เป็น Over Heaven นั่นเอง เรามาดูอัตราการ drop ก่อนนะจ๊ะ ไอการออกของ Arrow นะครับ ก็คือ 5% Arrow ธรรมดา 5% นะครับ ถึงจะออกมาก็ถือว่าน้อยนะ ก็อยู่ในพวก Silver นะครับ Silver อะไรเงี้ย พวก Silver Charlotte พวกอะไรนี่ครับ อย่างต่อมานะครับ เราก็ต้องมี Diary นั่นเอง Diary นะครับ ก็สามารถวิ่งได้นะ ถ้าเจอก็รีบๆวิ่งเก็บด้วยละกัน มันวิ่งหนีนะครับ เราก็จะมากดแล้วก็รีวิวเลย ชิงช่อง เขาก็จะถามนะครับว่า อะไรไม่รู้สักอย่างนั่นแหละ แต่เราต้องเวล75 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถใช้ไดอารี่ได้นั่นเอง แดก เปิดหนังสืออ่าน ฟึบ ว้าว ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย สีขาวขึ้น จะมีแสงนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ ก็โอเค โอเค นี่ก็เปรอๆนิดนึง เดี๋ยวเราไปตี ดัมมี่ชอก่อน ถึกๆหน่อย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาไปซัดบอสนั่นเอง อย่างแรกครับเราต้องอัพสเต็ป <laughs> สเต็ป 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 อัพหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น EXP หรือตังกูก็อัพหมดฮะ ไม่สนหรอกครับ เผื่อมันเจ๋งนะ เผื่อมันเจ๋ง ช่วงนี้ก็อาจจะ ถ้าคลิปไหนพูดคำหยาบก็กลับขออภัยก่อนแล้วที่ดีด้วยนะครับ เนื่องจากบางคลิปมันก็แบบเหนื่อยๆก็ทำนะ ก็ติดแบบอารมณ์หัวร้อนนิดๆช่วงนี้ ฮะ มาเรามาเริ่มตีกันเลยนะครับ เรามาดู stat อีกรอบหนึ่งแล้วกัน ก็ damage 23 เลือด 750 แล้วก็มี tier A นะครับ โอเค ก็ถือว่าไม่ได้ว้าวสักเท่าไหร่ เราคลิกซ้ายครับ ปรับ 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 damage 23 นะ ถ้าคีย์ก็ 35 ก็โอเค ในระดับหนึ่ง ขอเบาเสียงหน่อย รู้สึกดังเหลือเกิน ฮะต่อมาครับ skill E Damage 7สั้นมาก ถือว่าไม่นานนะ ต่อย E นี่ไม่ตายนี่คือ ต้องคิดแล้วว่าควรทำไหม ต่อมาครับ skill R damage 75ต่อไป skill T อ่ะ ไม่มีเหรอ What T Y ไม่มี F อ่ะ F พุ่ง G กัน H H H ยัง skill Z ลองกด T Y ว้าวเตยเพิ่มเลือด เจ๋งอ่ะ เจ๋งมากเลย ประชด <laughs> มีโยนหินด้วย มีโยนหินเพิ่มเลือดเหรอ ว้าว stand ดีเนี่ยว่ะโอ้โห มี damage ด้วย ช่างแม่งเท่าไหร่ก็ช่างแม่ง มองไม่เห็น
グレートですよ、こいつは。
โอเค ตัวนี้พูดตรงไม่ต้องทำ <laughs> นอกจากฮิวเลือดคนอื่นได้ก็ไม่รู้จะให้ทำอะไร <laughs> พูดแล้วตลก ตัวนี้ก็ทำตามทุกอย่าง ตอนนี้น่าจะอยู่หลังๆแล้วล่ะ ก็ นั่นแหละ ดูเอาเองนะสภาพใครอยากจะทำก็คิดดีๆ ก่อนที่จะลงมือทำนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเสร็จแล้วตอนนั้นคนยังจะเล่นอยู่ไหมแมปแบบนี้นะ คลิปเนี้ยนะ <laughs> น่าจะปล่อยหลังสุดเลย แต่ใคร FC เขาก็ พลาดไม่ได้นะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอด้วยนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลเกี่ยวกับตัวนี้ หรืออะไรฝากคอมเมนต์ได้เลยจ้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย